นี่คือเราซื้อมาจากเชียงใหม่เลยนะคะทุกคนอ๋อเค้กมะพร้าวของแท้นะคะ นี่ ขอชิมแบบมีมะพร้าวด้วย
ขอกรรไกรฮะอื้อหือ
กินเค้กกันตอน 4 ทุ่ม
อืม
59 นาที ซื้อมาตอน 9 โมง แล้วเราอ่ะมีกระติก เราก็เลยเอาใส่กระติกไว้ ก็ฉ่ำอร่อย ครีมอร่อย เนื้อมูส
นุ่ม
หวานน้อย หอม มะพร้าว ไม่แข็งไป พอดีนุ่มๆ แล้วก็ไม่อ่อนไป อร่อยมาก ใครที่ชอบอะไรที่มันแบบความครีมนุ่ม 390 บาทเรายอมแลกเพื่อที่จะซื้อนะทุกคน เพราะว่าเราอยากกินมากแล้วมัน อร่อยจริงไม่ได้โม้ของจากเชียงใหม่ มากินที่ชลบุรีจ้ะตักให้พี่กิ๊กชิมก็ได้ แล้วเขาก็จะให้พี่กิ๊กชิม มีทั้งเนื้อเค้กเนื้อมูสครีมและมะพร้าว
อืมอร่อยว่ะ
อร่อยหวานน้อย
อืม
นิยามคำว่าอร่อยยังไงดีวะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย มันไม่
มันคู่ควรกับ
เนี่ยอ่ะให้ชิม
390 บาทอ่ะ
อ่ะจะให้ดูเนื้อมันจะมี layer ใช่ปะ
โอเค
เห็นไหมเนื้อมันจะมีความเป็น layer ไม่ใช่แค่ขนมปัง เขาจะมีขนมปังมาไม่รู้
อืม
กี่แผ่นไม่รู้ กี่ชั้นไม่รู้อะแล้วอันนี้คือขนมปัง อันนี้คือครีม อันนี้คือขนมปัง อันนี้คือครีม
อืม
แต่ไม่ใช่ครีมเค้กอะเข้าใจอารมณ์เนื้อป่ะ มันเป็นแบบ
มูสเหรอ
ความมูสของมะพร้าวอะแล้วแบบเราก็ top ไปด้วย
เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าวเนี่ย
อือหือ
มันมีความปลุกความสดชื่นในตัวมากที่เราขับรถมาช่างยาวนานอะ
หน้าเปลี่ยนสีเลยอะ
อร่อยมาก
ร้านอะไรจ๊ะ
มาลีจ้ะ
ไหนดูซิโลโก้เขาเป็นยังไงมาลีป้ามาลีนะคะโอ
ป้ามาลีแต่คุณ
้ยสุขผู้สุขคน
ร้านอะของป้ามาลีแต่ตอนนี้น่าจะเป็นลูกเขา
อืม
ทุกคนลองไป search ที่ Facebook ก็ได้นะ มาลีเบเกอรี่
and ไอศครีม
แล้วทุกคนจะรู้ว่าทำไมเราถึงอยากมา
เออ